ตอนนี้คลองของกมลาซึ่งมีสี่สายสำคัญจากภูเขาลงสู่ทะเลนะครับเราได้ขุดลอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งคลองนาคาคลองปากบางคลองบางหวานแล้วก็ที่นี่คือคลองหัวควรดูน้ำไหลน้ำเสยจากน้ำตกจากภูเขามานะครับน้ำไหลได้สะดวกซึ่งตั้งแต่ฝนตกมาช่วงนี้ก็ยังไม่มีน้ำท่วมเลยนะครับ ซึ่งคิดว่าเป็นการการันตีผลงานที่ว่าชัดเจนมากนะครับตอนนี้ก็เห็นผลชัดเจนว่าตั้งแต่ฝนตกมาเราไม่ต้องชาวบ้านไม่ต้องขนตู้เย็นอะไรวิ่งขึ้นที่สูงนะครับเพราะยังไม่มีน้ำท่วมเลย แต่ถ้าพ้นมรสุม ชุดชุดหลังนี้ไปได้นะครับก็กมลาประสบความสำเร็จมากนะครับในการที่ไม่ให้น้ำท่วมณตอนนี้เราก็ได้ของที่ใสสะอาดมาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวกมลามากนะครับชาวบ้านตำบลกมลามากครับที่ให้ความสะดวกที่ให้การขนขุดลอกคลองเป็นไปด้วยด้วยดีนะครับแต่เราต้องร่วมมือกันในการรักษาให้สะอาดอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับซึ่งทางเราทางทีมสาธารณสุขนะครับจัดเก็บขยะจะได้มาทำความสะอาดให้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ขอความร่วมมือกับ พี่น้องที่อยู่ข้างคลองนะครับอย่าทิ้งพวกเศษถุงเศษอาหารอะไรหรือว่าขวดอะไรทั้งฟูกทั้งอะไรพวกนี้โทรไปหาที่อบตนะครับเรามีรถมาจัดขนให้นะครับก็ต้องช่วยกันรักษานะครับเพื่อความสะสะอาดของกมลาและเพื่อไม่ให้น้ำท่วมตำบลกมลานะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชาวบ้านกมลาที่ได้ร่วมมือกับทางอบตมาตลอดนะครับถ้าไม่มีทุกท่านร่วมมือทาง ผู้บริหารต่างๆก็ไม่สามารถทำให้เกิดอย่างเห็นผลอย่างที่เป็นอยู่ได้ณตอนนี้นะครับ